ลอตเตอรี่มันฉีกไม่ได้เทวดาถูกไว้ถูกหวยกินหมด ลอตเตอรี่มันฉีกไม่ได้เทวดาถูกไว้ถูกหวยกินหมด
สวัสดีวันต้นเดือนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเลยขอนำเสนอในหัวข้อสากลแห่งชาติ ทำไมคนเราถึงชอบเล่นหวย มาดูในเชิงจิตวิทยากันนะครับ จากทฤษฎีการเสริมแรงของสกินเนอร์ สกินเนอร์ได้นำเสนอการใช้การเสริมแรงเพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้กับบุคคลในการทำพฤติกรรมใหม่ ทำพฤติกรรมซ้ำหรือหยุดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ตั้งเป็น law of effect โดยมองการเสริมแรงเป็นสองด้าน ได้แก่ หนึ่ง การเสริมแรงทางบวก เป็นการให้ผลตอบแทนในสิ่งที่บุคคลอยากได้ เช่น เงิน คำยกย่อง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเพิ่มสวัสดิการ การให้วันหยุด เป็นต้น เพื่อจูงใจให้บุคคลเกิดแรงจูงใจที่จะกระทำพฤติกรรมพึงประสงค์ต่างๆ สอง การเสริมแรงทางลบ เป็นการไม่ให้ผลตอบแทนที่บุคคลไม่อยากได้ โดยมีการกำหนดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ที่ต้องไม่กระทำและบทลงโทษต่างๆ เช่น ไล่ออก ตัดเงินเดือน ตักเตือน โดยที่หากบุคคลกระทำแต่พฤติกรรมพึงประสงค์ ก็จะไม่ให้ผลตอบแทนทางลบแก่ผู้นั้น สกินเนอร์และคณะได้นำเสนอวิธีการให้การเสริมแรงไว้ ห้า แบบ ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างที่เป็นกรณีของหวยมาเลยแล้วกันนะครับ การเสริมแรงโดยให้ตามระยะเวลายืดหยุ่น เป็นการให้การเสริมแรงโดยให้ตามเวลา แต่ไม่มีการกำหนดที่แน่นอน อาจให้หรือไม่ให้ก็ได้ เช่น จ่ายผลตอบแทนเป็น สาม เดือนบ้าง หก เดือนบ้าง ตามแต่เนื้องาน เป็นการจูงใจให้บุคคลทำพฤติกรรมพึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง โดยไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะได้รับผลตอบแทนเมื่อใด การเล่นหวยถือว่าเป็นการเสริมแรงทางบวกประเภทนี้ คือให้ตามระยะเวลายืดหยุ่น กล่าวคือเราแทงหวยโดยไม่รู้ว่าเราจะถูกหวยเมื่อไหร่ เมื่อเราไม่รู้ว่าจะถูกหวยเมื่อไหร่ เราคาดเดาไม่ได้ เราก็จะซื้อมันไปทุกงวดจนกว่าจะถูก โดยมีแรงจูงใจทางบวกคือ รางวัลที่ล่อตาล่อใจ เป็นผลลัพธ์ที่พึงประสงค์นั่นเอง ไม่งงกันนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อมูลในเชิงตัวเลขกันบ้าง ว่าเล่นหวยนี่โอกาสถูกมีเยอะแค่ไหน ลอตเตอรี่หนึ่งงวดตีพิมพ์ทั้งหมด แปดสิบแปด ล้านใบ โดยประมาณ สลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งชุด หรือ หนึ่ง ล้านใบจะมีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัล หรือคิดเป็นโอกาสถูกหวยประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสแค่เพียง หนึ่ง จุดสี่หนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ รู้ทั้งรู้ว่าถูกยาก แต่ทำไมคนถึงชอบแทงหวยกันอยู่ มีเหตุผลอะไรแอบแฝง พอจะอธิบายพฤติกรรมนี้ได้บ้าง เรื่องนี้ขอยกทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมาอธิบายดังนี้นะครับ นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมชื่อซันสตีนได้ให้ความเห็นเรื่องเหตุผลที่คนชอบเล่นหวย ไว้ในงานวิจัยเรื่อง Selective Fatalism ซึ่งถูกตีพิมพ์ใน Journal of Legal Studies เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด ว่าทุกคนที่เล่นหวยเชื่อว่าตัวเองมีโอกาสถูกหวยมากกว่าโอกาสที่แท้จริงที่ควรจะเป็น เรียกว่า Overconfidence Bias หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าอคติของการมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จากข้อเท็จจริงคนเรามีโอกาสถูกหวยแค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆ แต่ที่คนยังซื้อหวยเพราะเขาคิดว่ามันมีโอกาสถูกมากกว่าความเป็นจริงนะสิ เช่นเราอาจจะได้โพยเด็ดจากสุดยอดอาจารย์มา หรือเราไปเจอสัตว์ประหลาดแปลกๆที่มีอวัยวะเกิน แล้วคิดว่านี่คือโชค เราก็เกิดการคิดเข้าข้างตัวเองว่างวดนี้แหละเสร็จกูแน่นอน อย่างน้อยก็ดีกว่าซื้อสุ่มหรือเหมายกแผงละวะ เมื่อมั่นใจอะไรก็ฉุดไม่อยู่ เหตุผลอะไรก็ช่างมัน ยุทธการตะเวนหาเลขทั่วจังหวัดก็เริ่มขึ้น พูดง่ายๆก็คือเราถูกอคติที่เราสร้างขึ้นมาเองบังตา หน้ามืดตามัวบนความเชื่อผิดๆ สุดท้ายพอประกาศผลออกมาก็โดนแดกเรียบอาวุธสุดตีนกันไปเลย ยิ่งเจอเลขล็อกแบบงวดที่ผ่านมาเนี่ย ขี้แตกขี้แตนกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้มาซ้ำเติมนะ แค่มาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับพี่น้อง แต่บางท่านอาจแย้งว่าที่เล่นหวยไม่ได้หวังรวยอะไร แค่มองว่าหวยเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง ที่สร้างความบันเทิงความหวัง และการเข้าสังคม โดยการซื้อตามเพื่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิด หากจะซื้อความสุขและความสนุกให้กับชีวิต อย่างไรก็ขอให้ซื้อหวยอย่างมีสตินะครับ จัดสรรเงินให้พอใช้จ่ายกันด้วย เฮงเฮงรวยรวย รับต้นเดือนใหม่กันนะครับ อย่างไรอย่าลืมคิดถึงผมบ้างนะครับ สวัสดีครับ
แทงเก้าสิบเก้าแม่งออกเก้าแปดไอสัตว์เอ้ยเย็ดตะมอน ป้าหมึกอะเขาไม่อยากเล่นอาจารย์ต้อยเขี้ยวเข็นให้เล่นคู่ทาง เลขหกกับเก้ามาแน่ไม่มาก็แย่เลยต้องเดินขาถาง หอวยหอวยชอบว่ะหอวยหอวยเจ๋งว่ะหอวยหอวยเก่งว่ะหอวยหอวยเอานะหอวยหอวยชอบว่ะหอวยหอวยเจ๋งว่ะหอวยหอวยเก่งว่ะหอวยหอวยเอานะหอวยหอวยไอ้เหี้ยหอวยหอวยไอ้เวทหอวยหอวยเย็ดแค่เหี้ย